The OKR Weekly: Improving Your Life and Organization.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OKR Weekly นะฮะก็เจอกันทุกวันพุธนะครับสัปดาห์ละ 1 ครั้งนะครับเป็นรายการใหม่ถ้าใครเพิ่งเข้ามาฟังก็จัดสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 3 แล้วนะครับก็เริ่มตั้งแต่ปีใหม่เนี่ยปี 2564 เนี่ยนะ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องของประโยชน์ของ OKR นะครับก่อนที่เราจะไปเดี๋ยวในรายการนี้จะเจาะลึกลงไปเรื่อยๆนะครับวิธีการเขียนวิธีการนำไปใช้นู่นนี่นั่นเนี่ย ผมอยากทำความเข้าใจให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าเอ๊ะเราจะเอา OKR ไปทำอะไรนะ ประโยชน์ของ OKR เนี่ยมันมีอยู่ 4 ข้อหลักๆดังต่อไปนี้นะครับเริ่มต้นข้อที่ 1 เลยนะครับ OKR เนี่ยจะช่วยเราโฟกัส แปลว่าอะไร แปลว่าการทำ OKR เนี่ยจะไม่ใช่การทำเพื่อการวัดในทุกเรื่องที่เราทำนะ ผมว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่หลายคนอาจจะยังเข้าใจไม่ตรงกันแล้วกันอย่างนี้แล้วกันนะ สำหรับผมแล้วเนี่ย OKR เนี่ยมันจะเป็นจุดที่ทำให้เราโฟกัส เมื่อเราโฟกัสเนี่ยแปลว่าเราต้องเลือกถูกไหม ดังนั้น OKR จึงไม่ใช่เป็นเครื่องมือที่จะ ทำทุกเรื่องหรือทุกงานที่เราทำอยู่ ผมยกตัวอย่างแบบนี้ท่านจะได้เห็นภาพนะครับ คือผมเป็นอาจารย์เนี้ยยกตัวอย่างนะ เวลาผมทำงานเนี่ยมันก็มีทั้งงานสอน มีทั้งงานวิจัย มีทั้งงานแอดมิน มีทั้งงานที่ปรึกษา มีทั้งเขียนตำรา มีทั้งงานประชุม มีโอ้โหมีเยอะแยะเลยเป็น 10 งานเลย คราวนี้ ถ้าเราทำ OKR เนี่ยแปลว่า ทั้ง 10 งานเนี่ยต้องมี OKR หรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่และไม่ควรด้วย ถามว่าทำไม เพราะถ้าเกิดเราทำแบบนั้นเนี่ยเราจะไม่โฟกัสอะไรสักงานเลย หัวใจของ OKR เนี่ยคือการจัด priority ครับ ดังนั้นต้องถามว่างั้น OKR ของอาจารย์จะเป็นอะไร ถ้าเป็นในองค์กรเนี่ยผมก็ต้องถามก่อนว่าคณะผมอะจะเน้นเรื่องไหนล่ะ ถ้า OKR ของคณะคือการเพิ่มผลงานวิจัย OKR ของผมก็จะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัย นะ แต่ถ้าเกิด OKR ของคณะจะเป็นเรื่องของการผลิตบัณฑิต ให้แบบเป็นคนดีคนเก่งของสังคมอะไรเงี้ย OKR ผมจะไม่ใช่เรื่องวิจัยละ OKR ผมจะเป็นเรื่องการเรียนการสอนเป็นหลักละ ท่านจะเห็นภาพว่า OKR เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่สอนให้เราจัด priority พอพูดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยจะต้องมีคนถามบอกว่าอ้าวแล้วงานอื่นไม่ต้องทำหรือไง ทำครับ งานอื่นก็ทำไปการที่เราไม่ได้เขียนใน OKR ไม่ได้แปลว่าเราไม่ต้องทำงานที่เหลือนะ อย่างสมมุติเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างว่าถ้าคณะของผมเนี่ยเน้นเรื่องงานวิจัยเป็นหลัก OKR ของคณะเป็นงานวิจัยเนี่ย OKR ของผมก็ต้องเป็นเรื่องการตีพิมพ์ผลงานวิจัยใน International Journal อะไรก็ว่าไปใช่ไหม แปลว่าผมจะเลิกสอนหนังสือหรือเปล่าเปล่า ผมยังคงต้องสอนหนังสือ มันคือ business as usual ครับ ผมยังคงต้องเป็นกรรมการ ผมยังคงต้องประชุม ผมยังคงต้องทำตำรา ยังมีอะไรอีกหลายงานเลยที่ความเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยจำเป็นต้องทำอ่ะนะ คุณเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยคุณจะไม่สอนนักศึกษาได้ยังไง จริงไหม แต่มันไม่ใช่ OKR แปลว่า OKR จะสอนให้เรารู้ว่าเฮ้ยเรื่องนี้คือ priority นะ เรื่องนี้เราต้องร่วมแรงร่วมใจกันทำให้มันผ่านพ้นไป อันนี้คือความหมายของคำว่าโฟกัส เมื่อมีโฟกัสเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือ commitment commitment ก็คือผมก็จะใส่เวลาให้มากที่สุดกับการทำวิจัย ผมจะคอยเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า ผมยังต้องสอนอยู่นะ ผมต้องทำนู่นทำนี่อยู่นะ แต่ผมไม่ใช่รับโปรเจกต์มั่วซั่ว ไม่ใช่ว่าเฮ้ยใครเชิญอาจารย์ Nopadol's สอนไปมันหมดเลยทุกที่เลย ไม่ใช่เพราะว่า OKR ผมเป็นเรื่องวิจัยไง เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ผมสามารถที่จะจัดเวลาได้สามารถ manage เวลาได้เนี่ยผมจะ manage ใส่เอาเวลาไปใส่งานวิจัยให้มากที่สุด เพราะมันเป็น OKR ของผม ไม่ได้พูดแบบนี้ไม่ได้แปลว่าสอนดีกว่าวิจัยหรือวิจัยดีกว่าสอนคนละประเด็นเลยนะ ประเด็นคือ OKR ของท่านคืออะไรนะครับ แล้วท่านทำสิ่งนั้น เพราะฉะนั้น OKR ในโดยธรรมชาติเนี่ยมันจึงไม่ cover ในทุกเรื่องที่ท่านทำอยู่แล้ว ถ้าท่านบอกว่าสำคัญทุกเรื่อง มันก็แปลว่าไม่สำคัญสักเรื่องนั่นแหละนะเพราะนั้นคำแรกคือ focus and commitment to priority ก็คือเราต้อง focus เราต้อง commit ใช้เวลาเต็มที่ใช้ความสามารถเต็มที่กับสิ่งที่เราเชื่อว่ามันคือ priority priority คือสิ่งสำคัญนั่นเอง สิ่งสำคัญอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ไหมได้ครับ ถ้าอย่างผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ว่าเกิดคณะวันหนึ่งเขาบอกว่าโอ๊ยตอนนี้งานวิจัยมันเยอะแยะแล้ว แต่ตอนนี้เราเริ่มมีปัญหาเรื่องบัณฑิตของเรา ไม่ค่อยมีคุณภาพ อยากให้อาจารย์เน้นเรื่องการเรียนการสอนมากขึ้น OKR มันจะกลายเป็นการเรียนการสอน แต่ไม่ได้แปลว่าอาจารย์ห้ามทำวิจัยนะ ก็ยังทำวิจัยแต่ไม่ใช่ priority นะผมเปรียบเทียบอีกแบบหนึ่งครับ ท่านจะได้เห็นภาพตรงนี้นะ มันเหมือนเราตรวจร่างกายอะเวลาเราไปตรวจร่างกายเนี่ย มันไม่ได้วัดการตรวจร่างกายไม่ใช่ OKR เพราะว่ามันไปวัดทุกด้านทุกเรื่องเลยใช่ไหมแต่เวลาเราตรวจแล้วเราเจอว่า เอ้ย ไขมันเกาะตับสมมุติตับอักเสบปุ๊บ คุณเขาจะส่งเราไปหาหมอที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตับอะแล้วรักษาเราเรื่องนั้นเลย ไอ้ตรงเนี้ยคือ OKR มันคือ priority ในช่วงนี้ ซึ่งเรามีปัญหาตอนนี้ มันเป็นเรื่องนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะโฟกัสเลยให้กินยาอันนี้ แต่ไม่ได้กินตลอดไปนะ กินเพื่อรักษาให้มันหาย พอมาเจาะเลือดอีกทีหายแล้วทุกอย่างโอเคแล้วก็จบ OKR เนี่ยหน้าตามันเป็นแบบนี้เพราะนั้นประโยชน์ของมันคือมันจะได้โฟกัส มันไม่ใช่ว่าทำไปทุกเรื่องทำไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่รู้ว่า priority คืออะไร ถ้าเป็นร่างกายเราเนี่ยตับอักเสบไปเรื่อยๆ มันก็ไม่ดีใช่ไหมกับชีวิตเรายกตัวอย่างนะครับ หรือใครมีปัญหาเรื่องน้ำตาลเกินเนี่ย OKR คือการไปโฟกัสเรื่องการทำให้น้ำตาลมันกลับมาปกติให้ได้อะคุณต้องทำชีวิตใหม่ จะต้องออกกำลังกายลดของหวานหรืออะไรก็ไม่รู้แหละ นั่นน่ะคือ OKR ที่มันเป็นโฟกัส พอกลับมาได้ใหม่แล้ว OKR จะเป็นเรื่องอื่นไปแล้วนะ ผมยกตัวอย่างอันนี้คือข้อที่ 1 นะ Focus and Commitment to Priority ข้อที่ 2 ครับ ประโยชน์ของ OKR คือมันไม่ใช่ต่างคนต่างโฟกัส โดยเฉพาะอย่างยิ่ง OKR ที่เป็นขององค์กร มันต้องโฟกัสเรื่องเดียวกัน เพราะฉะนั้นประโยชน์ข้อที่2เนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า align and connect for teamwork แปลว่ามันจะต้องสอดคล้องสอดรับกัน ไม่ใช่ว่าเฮ้ยอาจารย์คนนี้โฟกัสวิจัย อาจารย์คนนี้โฟกัสสอน อาจารย์คนนี้โฟกัส แต่ละคนโฟกัสกันทุกเรื่องแตกต่างกัน อย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่ OKR มันอาจจะเป็นวิธีการบริหารจัดการอย่างอื่นก็ได้นะ ผมไม่ได้บอกว่าวิธีการทำแบบนั้นมันผิดหรือถูกใดๆนะ แต่ผมกำลังจะบอกว่าไม่ใช่ OKR ถ้าเราทำกันในองค์กรต้องโฟกัสในเรื่องเดียวกัน ถ้าคณะบอกว่าเราจะเน้นวิจัย อาจารย์ทุกคนเนี่ยก็จะต้องเลือก OKR ที่ต้องสอดรับกับเรื่องวิจัย เน้นอีกทีไม่ได้เกี่ยวว่างั้นงานอื่นไม่ต้องทำแต่ว่า priority จะอยู่เรื่องนี้ ดังนั้นในองค์กรทั่วไปก็ได้ครับ ไม่ต้องมหาวิทยาลัยนะฮะท่านจะเป็นองค์กรธุรกิจ OKR นั่นคืออะไรอ่ะท่านอยากจะออก product ใหม่ให้ได้อย่างเงี้ยทุกคนทุกฝ่ายทุกหน่วยงานเนี่ยก็จะมี OKR ที่จะพูดถึงเรื่องของ product ใหม่เนี่ย แต่ถามว่า product เดิมต้องทำต่อไหมต้องทำไปดิ ก็เป็น business as usual ก็คือเป็นธุรกิจปกติที่ท่านต้องทำกันอยู่แล้ว แต่ว่า OKR คือเราจะ launch new product ให้ได้อย่างเงี้ยจะทำอะไรกันบ้างอะที่จะทำให้ตรงนี้มันเกิดขึ้นได้ภายในปีนี้หรืออะไรก็ว่าไปนะ มันจึงต้อง ทุกองค์คาพยพครับ ทุกหน่วยงานทุกฝ่ายเนี่ยมันต้องพุ่งไปในทิศทางเดียวกัน นั่นคือข้อที่ 2 นะ ข้อที่ 3 คือ track for accountability ประโยชน์ของ OKR คือมันไม่ใช่ตั้งเสร็จแล้วทิ้งไง จริงๆเราเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่เยอะแยะมากมายนะว่ามันมีการตั้งเป้าเนี่ยมันตั้งกันอยู่แล้ว OKR ไม่เห็นมันใหม่อะไรเลยมันก็ตั้งเป้าเหมือนกันแล้ววะใช่ครับ แต่ส่วนหนึ่งที่ ทำให้การตั้งเป้าแล้วมันไม่สำเร็จคือตั้งแล้วไม่ track สำหรับ OKR เนี่ยโดย System ทั่วไปนะครับ คือเราจะมีการตั้งรายปีแล้วก็ไตรมาส ทำไมต้องไตรมาสด้วยทำไมไม่ตั้งปีอย่างเดียว เพราะว่ามันคล้ายๆ New Year Resolution นะฮะ คือตั้งปีเสร็จตั้งต้นปีแล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกันเลย แล้วสิ้นปีค่อยมานั่งวิ่ง ไล่ตามทำให้ได้ตามเป้าอะไรเงี้ย ซึ่งมันจะไม่ work หรอก และ priority มันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ อย่างที่ผมบอก ต้นปีกับปลายปีเนี่ยอาจจะคนละเรื่องนะ แล้วโลกมันหมุนเร็วขึ้นนะคำว่าหมุนเร็วขึ้นมันมีการเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นเนี่ย นั้น priority ต้นปีอาจจะไม่ใช่ priority กลางปีก็ได้นะ OKR จึงบอกว่าเฮ้ยคุณตั้งทีละไตรมาสคุณมีภาพปีก็ได้ให้เห็นภาพใหญ่ก่อน แต่พอตั้งเนี่ยอย่าไปตั้ง4ไตรมาสรวดนะ ตั้งไตรมาสที่ 1 แล้ว track จริงๆ ไม่ใช่ไตรมาสละครั้งเลยนะครับ ความถี่ในการ track ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันในรายการนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ย แต่กำลังจะเล่าว่าความถี่ในการ track ขึ้นอยู่กับลักษณะขององค์กร ถ้าเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยบางทีเขา track กันทุกสัปดาห์ หรืออีเวนต์มาทุกวันด้วยซ้ำนะในบางแห่งบางที่ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นองค์กรใหญ่ๆอาจจะเดือนละครั้ง อาจจะเดือนครึ่งครั้ง 2 สัปดาห์ครั้งแล้วแต่ความเหมาะสมนะแต่เมื่อมันมีการ track โอกาสที่เราจะทำได้มันจะสูง ท่านไม่ต้องเอาอะไรอื่นไกลนะครับ ตัวอย่างของผมที่เดี๋ยว part ที่ 2 ครึ่งหลังเนี่ยหลังจากผมจะมาคุยเรื่องแนวคิด OKR ท่านฟังในครึ่งแรกเนี่ยผมก็จะเอา OKR ส่วนบุคคลผมมา track ให้ท่านฟังเนี่ย ที่ผมจะทำก็คือผมอยากทำให้ท่านเห็นว่ามันมีความก้าวหน้าถ้าเกิดเรา track แบบนี้ แต่ท่านอาจจะไม่ต้องมา track ออกพอดแคสต์ก็ได้ ท่านก็ track ส่วนตัวของท่านไปครับ แล้วพอมันมี track เนี่ยมันมีคนเจ้าของ OKR เป็นคน track เองนะ OKR มันไม่ใช่ระบบที่แบบว่าต้องมีการตรวจประเมินอะไรไม่ใช่เลยนะครับไม่มีระบบแบบนั้นเลยนะ คนที่ track คือเราครับ แต่เราอาจจะมาแชร์กับเพื่อนร่วมงาน หัวหน้าอาจจะคอยสอบถามเรา เช่นประชุมกันเดือนละครั้งหัวหน้าอาจจะบอกอาจารย์นพดลเป็นยังไงบ้าง OKR ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ย เราจะมาได้มาแลกเปลี่ยนกันถึงความก้าวหน้าถึงอุปสรรคที่เจออะไรเงี้ย นี่คือประโยชน์ข้อที่ 3 ประโยชน์ข้อสุดท้ายซึ่งผมว่าเป็นประโยชน์ที่น่าตื่นเต้น แต่ว่าทำไม่ง่ายเลยนะ คือคำว่า stretch for amazing OKR เนี่ยสอนให้เราตั้งเป้าที่มันท้าทาย ไม่ใช่ตั้งในสิ่งที่เราทำได้อยู่แล้ว เพราะทำได้อยู่แล้วเราจะไปตั้งทำไมจริงไหมครับ เราต้องตั้งในสิ่งที่เราอยากได้มากๆ แต่อาจจะยังทำไม่ได้ ก็เพราะเราทำไม่ได้สิเราถึงอยากได้จริงปะ ถ้าท่านนึกภาพแบบนี้ฮะ OKR เนี่ยมันเหมือนกับคำอธิษฐานเนี่ย เวลาเราไปอธิษฐานเราเคยอธิษฐานสิ่งที่เรา ได้อยู่แล้วมีอยู่แล้วไหมส่วนใหญ่จะไม่ใช่ถูกปะ เราอธิษฐาน เคยอธิษฐานบอกขอให้เรามีรายได้เท่าเดิมไหมผมว่าน้อยอะ ส่วนใหญ่เราอธิษฐานเราอยากอธิษฐานเราขอให้รวยใช่ปะ คนที่อธิษฐานขอให้รวยแปลว่ายังไม่รวยไง OKR จะเป็นรูปแบบแบบนั้นครับ เพราะฉะนั้นการตั้ง OKR เนี่ยเราจึงมักจะเน้นการตั้งที่ท้าทาย เวลาเราตั้งอะไรที่มันท้าทายแล้วมันกระตุ้นทำให้เราอยากทำเนี่ยนะ มันจะทำให้เกิดความก้าวหน้า มันทำให้เกิดนวัตกรรม มันทำให้เรา เกิดความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ แนวคิดใหม่ๆ และที่สำคัญนะ มันทำให้เราอยากทำงาน ถ้าท่านตั้งในสิ่งที่มันท้าทายเพียงพอ ท่านอยากจะทำ ท่านนึกภาพนะ ผมเปรียบเปรยว่าแบบนี้ ท่านไปเล่นกีฬาที่ท่านชอบอะ แต่สมมติแบดมินตันเนี่ยท่านไปตีกับเด็กอนุบาลท่านจะสนุกไหมล่ะ ถ้าท่านต้องการผลท่านไปตีกับเด็กอนุบาลเพราะท่านจะชนะเกมศูนย์เลย เขาเสิร์ฟมาก็ไม่ผ่านเน็ตละ ท่านเสิร์ฟไปเขาก็รับไม่ได้ แล้วท่านก็ชนะเกมศูนย์ แต่ผมถามว่า motivation ในการตีของท่านน่ะ จะมีขนาดไหน แรงจูงใจอ่ะ ท่านไปท่านก็ตีแบบขำๆเบื่อๆ การตั้งเป้าแบบนี้มันเป็นการตั้งเป้าที่ไม่ได้ช่วยอะไร คราวนี้ปัญหาซึ่งอันนี้ผมคงได้พูดกันอีกยาวเลยละครับ แต่ว่าจะค่อยๆทยอยมานะ ตอนนี้ก็มันช่วงเริ่มต้นผมค่อยๆ ปูพื้นไปเรื่อยๆก่อนนะ แต่ว่าบางอย่างผมก็จะหยิบยกเข้ามาคุยด้วยเนี่ย คืองี้ บางคนบอกอาจารย์ตั้งเป้าสูงไม่ถึงก็ไม่ได้โบนัสดิ ถ้าท่านเอา OKR ไปลิงก์กับโบนัสแบบนั้นมันก็จะเป็นแบบนั้นซึ่งมันไม่ work บอกไว้นะตอนนี้เลยครับ OKR ไม่ใช่เครื่องมือการประเมินเพื่อขึ้นเงินเดือน OKR ไม่ใช่เครื่องมือการประเมินเพื่อแจกโบนัสพนักงาน เพราะถ้าเกิดท่านบอกให้พนักงานตั้งเป้าเอง แล้วบอกว่า ถ้าทำได้ ได้โบนัสทำไม่ได้ไม่ได้โบนัส เป็นผมผมก็ต้องตั้งง่ายๆไอ้คำว่า stretch for amazing stretch มันแปลว่าทำให้มันยากอะ่ะมันต้องใช้แรงแรงกายแรงใจเต็มที่เนี่ยมันไม่มีทางเกิดหรอกตั้งเป้ายากทำไมอ่ะเพราะการตั้งเป้ายากเนี่ยมันทำร้ายตัวเราเองจริงไหม เพราะนั้นวันนี้เอาบอกแค่นี้ก่อนว่ามันไม่ได้ใช้เป็นเครื่องมือในการประเมิน ซึ่งหลายท่านเก็บความสงสัยไว้นะครับ ว่าเอ๊ะแล้วเราเอาอะไรประเมินล่ะแล้วไม่ประเมินคนจะทำหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยๆทยอยเล่าให้ฟังเรื่อยๆฮะไอ้พวก issue พวกนี้มีแน่นอนนะครับมีแน่นอน เพราะฉะนั้นผมสรุปให้ฟังคร่าวๆนะ OKR นะ เขาเรียก OKR Super Power นะครับอยู่ในหนังสือของจอห์นดออ้างอิงด้วยนะ Measure What Matters พูดถึงเนี่ย1 Focus and Commitment to Priority OKR ช่วยเราโฟกัส OKR ไม่ใช่เป็นตัววัดทุกเรื่อง เราจะวัดเฉพาะสิ่งที่มันสำคัญที่สุดในเวลานั้น แล้วเมื่อมีโฟกัสมี commitment โอกาสจะสำเร็จก็จะสูง ข้อ 2 Align and Connect for Teamwork OKR ไม่ใช่ต่างคนต่างโฟกัส แต่จะทำให้เกิดการทำงานเป็นทีม มุ่งไปสู่เป้าที่สำคัญที่สุดอันเดียวกัน อันที่ 3 Track for Accountability OKR จะมีการติดตามอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมันก็ทำให้โอกาสที่สิ่งที่เราติดตามมันจะก้าวหน้าแล้วก็สำเร็จมันก็จะสูงขึ้น ผมไม่ได้บอกว่าติดตาม แปลว่าต้องสำเร็จ 100%นะมันไม่มีอะไรเป็นการันตีแบบนั้นได้หรอก แต่ว่ามันดีกว่าไม่ตามแน่นอน แล้วมันเป็นการตามไม่ใช่ตามทุกเรื่องไง มันเป็นการตามเรื่องที่มันเป็น priority จากข้อที่ 1 แล้วข้อที่ 4 คือ stretch for amazing คือ OKR สอนให้เรากล้าตั้งเป้าที่ยากท้าทายแต่เราอยากได้ ไม่ใช่แค่สักแต่ว่ายากนะ ไม่ใช่อะไรก็ได้ให้ยากๆไว้ก่อนอาจารย์ Nopadol's บอกให้ยากให้ยากไว้ก่อน ไม่ใช่ครับ ยากแต่ต้องอยากได้ด้วย ไอ้อย่างเงี้ยมันจะสร้างแรงจูงใจให้เราอยากทำงาน นะฮะแต่อย่าไปลิงก์ OKR กับการประเมินอ่ะอันนี้คือ 4 ข้อหลักนะครับที่เป็นประโยชน์ของ OKR เช่นเดิมครับ ทุกสัปดาห์ผมก็จะเอา OKR ส่วนบุคคลของผมที่ผมทำแล้วก็เขียนไว้ใน My OKR Diary มีคำถามมาอย่างต่อเนื่อง คือจริงๆ ผมประกาศไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วล่ะ ผมผลิตจำกัดนะครับไอ้ My OKR Diary เนี่ย ก็ยังฟังทีนึงก็จะมีคนถามเข้ามาทีนึงก็ขออนุญาตพูดประชาสัมพันธ์ไปทีเดียวเลยแล้วกันนะ ว่า ผมเข้าใจว่ายังมีอยู่แต่น้อยมากๆอ่ะผมว่าไม่น่าจะเป็นหลักสิบอะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้จะหมดหรือเปล่าดันไปพูดอีกก็ไม่แน่ใจนะพูดแล้วเดี๋ยวอาจจะมีคนตอบว่าหมดแล้วก็ได้นะ ก็ inbox มาในเพจกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปให้แอดมินเช็คให้นะ เอาละมาดูที่ OKR ส่วนบุคคลของผม ดูความก้าวหน้าแล้วบางอันก็ล้มเหลวก็มีนะ จะแชร์ให้ฟังหมดเลยนะ Quarter ที่ 1 นะ อันนี้เป็น OKR ราย quarter นะ Objective ที่ 1 คือเรียนรู้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง นี่คือวัตถุประสงค์ Key Result 1.1 คืออ่านหนังสือใน quarter นี้ให้จบ 30 เล่ม ตอนนี้เข้ามา week ที่ 3 ผมอ่านจบไป 11 เล่มแล้ว ซึ่งถือว่าเร็วนะ ถือว่าเร็วนะครับ เพราะว่าจริง ๆ 30 เล่มเนี่ย4 week น่าจะสัก 10 เล่ม เพราะไตรมาสหนึ่งมี 12 week ใช่ป่ะ แต่นี่มัน 11 เล่มแล้ว ก็ถือว่าโอเคนะครับ Key Result 1.2 นะครับ ผมบอกจะเขียน paper paper คือ paper งานวิจัยให้จบ1 paper ตอนนี้จบไป 50%ละ เหลือผลกับสรุปผลนะครับ Introduction Literature Review แล้วก็ Methodology จบแล้วนะครับ ผลจริงๆ run แล้วนะครับ เหลือเขียนกับสรุปซึ่งเป็น part สำคัญมากนะ <laughs> ยังทำใจไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวคงได้เขียนแล้วก็ไตรมาสนี้น่าจะพยายามเอาให้จบนะ Objective ที่ 2 นะครับ แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้น Key Result 2.1 คือเขียนหนังสือจบ 1 เล่ม ตอนนี้เขียนไปแล้วส่งไปแล้วนะครับ อยู่ที่สำนักพิมพ์อมรินทร์ How to นะ คิดว่าต้นกุมภาน่าจะออกได้นะครับ แต่ได้รับการ approach มาอีกสำนักพิมพ์หนึ่งก็กำลังเขียนอยู่นะ 90%แล้วล่ะนะครับ ก็อาจจะเกิน 1 เล่มด้วยซ้ำนะถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ Key Result 2.2 มีคนติดตามฟังพอดแคสต์เฉลี่ย 15,000 ดาวน์โหลดต่อวัน ผมเริ่มต้นไตรมาสด้วย 9,240 ดาวน์โหลดต่อวันนะ ตอนนี้เพิ่มมาเป็น 9,687 ดาวน์โหลดต่อวันดีใจนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ฟังอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ทุกท่านที่กรุณาแชร์กับเพื่อนๆด้วย เพราะว่ามันเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ จริงๆ ไม่จำเป็นต้อง 15,000หรอกครับ แค่นี้ก็ดีใจแล้วล่ะ แต่ว่าก็ลองตั้งให้มันท้าทายผมถึงบอกไง OKR มันคือสิ่งที่เราอยากได้ แล้ว 15,000ผมบอกได้เลยว่าคงไม่ง่ายอะครับ ไม่ง่ายเลยนะครับท่ามกลาง โอ้โห ตอนนี้พอดแคสต์ดีๆเต็มไปหมดเลย ขนาดพอดแคสต์ช่องที่ผมฟังประจำตอนนี้ยังฟังไม่ทันเลยครับ อ่ะ Key Result 2.3 มีองค์กรได้ใช้ OKR 7 องค์กร ผมเคยเกริ่นให้ท่านฟังตั้งแต่ตอนปลายปีที่แล้วว่าผมจะมีโปรเจกต์ร่วมกับทางธรรมศาสตร์นะ จะเป็น consulting project คือโปรเจกต์ให้คำปรึกษาในการใช้ OKR ในองค์กรนะครับ ตอนนี้คุยกับทางคองนะครับ CONC คองเนี่ยก็คือหน่วยงานของคณะผมเองคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นหน่วยงานให้คำปรึกษาเนี่ยก็ร่างโปรเจกต์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ เหลือประชาสัมพันธ์ คาดว่าสัปดาห์นี้ หรืออย่างช้าสัปดาห์หน้าน่าจะประชาสัมพันธ์ได้ในเพจ Nopadol's Story นี่แหละนะก็เดี๋ยวลองติดตามดูนะครับ ผมกล่าวว่ามีสัก 7 องค์กรก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วล่ะนะครับ เป้าไปรายปีคือ 25 องค์กรนะ แต่ลองดูก่อนนะครับ ก็อันนี้ลองดูก็ท้าทายดีครับ ก็อยากจะคือเล่าให้ฟังอีกนิดนึงกันแล้วกันเนี่ยทำไมถึงมาตั้ง OKR เรื่องพวกนี้ คือปีที่ผ่านมาแล้ว2 ปี 2-3 ปีที่ผ่านมาเลยเนี่ยต้องเรียกว่าขอบพระคุณนะครับ ท่านอุตส่าห์ให้เกียรติเรียนเชิญผมไปบรรยายเยอะแยะไปเต็มไปหมดจนกระทั่งตอนหลังๆเนี่ยแทบจะไม่ได้รับบรรยายแล้วอะเพราะไปบรรยายไม่ไหวนะ แต่บางทีเนี่ยผมรู้สึกว่าไปบรรยายแล้วมันก็หายไปตอนนั้นนะคือเหมือนกับบรรยายเสร็จแล้วก็พอผมสอบถามไปที่ผมมีโอกาสสอบถามไปเพราะว่าผมทำงานวิจัยเรื่อง OKR นะครับก็ติดตามกลับไปอ่ะเพราะว่าอยากจะทราบว่าท่านใช้แล้วมัน work ไม่ work จะขอไปสัมภาษณ์ ก็ได้รับคำตอบกลับมาว่ายังไม่ได้ใช้เลย หรือว่าเขียนไปแล้วก็ทิ้งไว้เลยอะไรเงี้ย มันก็รู้สึกเสียดายนะ ส่วนตัวนะผมคิดว่าก็อยากให้ท่านใช้อ่ะนะเพราะฉะนั้นด้วยแรงที่มีเนี่ยเราคงต้องโฟกัสอย่างที่เมื่อกี้เล่านะโฟกัสคือคราวนี้งานบรรยายอาจจะต้องลดลง แต่ว่าอาจจะโฟกัสกับองค์กรบางองค์กรมากขึ้น เพื่อให้เขาได้ใช้และประสบความสำเร็จนะครับ โอเค แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ ถึง ยังไม่ได้ประกาศไปนะครับ ก็คิดว่าเร็วๆนี้คงประกาศนะ Objective ชุดสุดท้ายนะครับ Objective ข้อที่ 3 มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีนะ Key Result 3.1 คือไตรมาสนี้อยากวิ่งให้ได้ 300 กิโลเมตร แล้วก็น้ำหนักตัว 78 กิโลกรัม ตอนนี้ไตรมาสที่ 3 ไอ้โทษที week ที่ 3 เนี่ย วิ่งไปได้ 58.93 ถือว่าช้านะ ถือว่าช้าเลยแหละนะ ไม่อยากโทษแต่ว่ามีส่วนคือ PM 2.5 เนี่ยทำให้ผมไม่สามารถออกไปวิ่งได้หลายวันอยู่พอสมควร เพราะว่าไม่อยากจะเสี่ยงกับ สุขภาพนะ จะให้วิ่งแบบใส่หน้ากากก็ไม่ไหวอะเอาตรงๆนะ ก็จะพยายามต่อไปครับ อันนี้อีกยาวไกลนะ น้ำหนักตัวเนี่ยเลยแปรผันตามนะ คือขึ้นมาเป็น 81.7 จาก 86 80.6 ขึ้นมาโลหนึ่งเลยนะครับ สัปดาห์นี้ ไม่ค่อยได้วิ่งด้วยนะ แล้วก็กินเยอะด้วยต้องยอมรับ อย่าไปโทษการวิ่งอย่างเดียวเลยการกินของเราด้วยนะ work from home เนี่ยเป็นศัตรูอันนึงที่ส่งผลกับเรื่องน้ำหนักทีเดียว เพราะว่าเนื่องจากเราไม่ได้มี activity แล้วเนี่ยอยู่บ้านก็กินเยอะนะครับ มีโอกาส น้ำหนักขึ้นสูงเลย ก็นี่คือความล้มเหลวนะ แต่ว่ามันตระหนักตัวเนี่ย แทนที่ผมถ้าเกิดผมไม่มี OKR ข้อนี้ผมก็ปล่อยไหลไปเรื่อยๆเนี่ยเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ใช่ไหมอันนี้ก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยเอ้ยไม่ได้แล้วเว้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะ Key Result 3.2 ผมตั้งเป้าว่าจะอยู่กับครอบครัวให้ได้ 25 วันในไตรมาสนี้นะครับ ทำได้ 12 วันนะครับ ตอนนี้ ก็จะมีchallenge แล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวเปิดเทอมแล้ว บางคนบอกก็จะก็อยู่บ้าน work from home ไม่ใช่เหรอบอกใช่ครับ แต่ว่าผมไม่นับนะ ถ้าเกิดผมอยู่บ้านแล้วผมสอนหนังสือทั้งวันเนี้ยไม่นับนะครับ เอาวันที่เราสามารถ spend time จริงๆ ถ้าผมนับเข้มเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่สักวันแหละ เพราะว่ามันดูเหมือนกับว่าทุกวันผมก็มีงานทำนะ แต่ว่าเอาเป็นว่าไม่นับการสอนไม่นับการประชุมต่างๆ ที่ผมต้อง ต้องมาอยู่หน้าจอตลอดอย่างเงี้ยถ้าวันแบบนั้นผมไม่นับนะครับ ก็โอเคนะครับก็เป็นตัวอย่างนะก็กระตุ้นให้ทุกท่านลองทำ OKR ของท่านเองดูนะครับไม่ว่าท่านจะไปทำใน Excel ทำในกระดาษโน้ตในไดอารี่ในอะไรก็แล้วแต่นะครับทำได้ทั้งสิ้นนะโอเคนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์อีกหนึ่งตอนแล้วติดตามกันได้ทุกวันพุธนะ OKR Weekly ก็น่าจะทำให้ท่านเข้าใจ OKR แล้วก็ไปปรับใช้ได้ดีขึ้นอย่างที่เมื่อกี้ผมเล่านะผมอาจจะไม่ได้ไปบรรยายให้กับหลายที่แต่ว่า ท่านมาฟังผมอะก็เหมือนผมบรรยายเผลอๆจะดีกว่าอีกครับเพราะว่า มันละเอียดกว่าเยอะเลยนะครับบรรยายก็อาจจะมีเวลาจำกัดอยู่แล้วนะ โอเคนะครับแล้วเราพบกันในตอนถัดไปนะครับสวัสดีครับ
The OKR Weekly: Improving Your Life and Organization.